พอคันเงินเนาะสภาพมีไส้
อืม
ถวายตะนางหาก่อมูลค่าหนึ่งล้านสามสิบพันกีบ
อืม
อุทิศบุญให้น้องชายชื่อว่าคันทองสภาพมีไส้สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับส่ง Thip Channel เนาะซึ่งในคลิปนี้เฮาก็อ่าสิมาซื้อตะข่ายเนาะไปถวายวัดบะวัดโนนสูงหรือว่าวัดบ้านนาหนองพามไต่เนาะพี่น้องซึ่งพอดีอ่าตอนนั้นเฮาไปสำรวจแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ตะข่ายเนาะอ่าพอดีพอคันเงินเนาะเพิ่นทำบุญเจ็ดวัดเนาะแล้วก็เพิ่นบอกว่าอยากถวายตะข่ายเนาะมีหวะฮะมีแม่ทราบอ่ะ
สองแสนสิบ
อันนี้สองสองเม็ดเศร้าอ่ะ
เออสองเมตรสาวเออเมตรเมตรสาวตัวนี้นะ
เออบ่แม่นสองเม็ด อันนี้เม็ดเศร้า
เออแสนนั่นสองแสนสิบพัน
สองแสนอันนี้มันยาวจากแม่นนี่
แม่นซาว
ประมาณสิบประมาณสิบเมตรสิบเอ็ดสิบสองเมตรนี่แหละชั่วโมงนี้แหละ
อืมสองแสนสิบอ่ะ
เออ
สองแสนสิบหาเกาะถึงเลยสองแสนห้าสิบพันบ่เอ้ยล้านก็ห้าสิบพันบ่
ฮะเอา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 จากอันเอาเอา
แม่นละ
ล้านห้าสิบ
เออเออหาห้าโค้งกับล้านห้าสิบพัน
ล้าน
รุดนี้ได้บ่รุดได้เท่าไหร่
รุดประมาณก็สิรุดเท่าไหร่
สอง ก็สองแสนก็ได้ติ
โอ้ไปเอาสองแสนอันนะอ่านาเอาเอาห้าก้อนเนาะห้าก้อนมันถืออยู่อะนะ
แม่ สองแสนห้าสิบ
ล้านล้านห้าสิบพัน
เอ้ยบ่แม่นล้านก็ห้าสิบพัน
เอาล้านอันนะสามสิบพันไปอืม
อันน่ะเอาออกให้เฮาอยู่อันน่ะอยู่ทางนี่
เออ
กลับมาแล้วจังสิเอาขึ้น
เออได้ได้ได้
เพราะว่าสิเอามือถึงเมืองส้นสิไปวัดตะแล้วกัน
เออเออ
เอาหาก่อ
ห้าก้อนเนาะโอ
แม่น
เคโอเค
ฮอดแล้วพี่น้อง
ว้ายเลิกนะ เอาสิโง่ได้อยู่วะ
ลืมเด้
ฮะโง่ได้บ่นี่โซเออได้อยู่
ถอยหลังไปได้ไหม
ได้อยู่
อ๋ออ๋อสิได้ประกาศบ่
อืม
อ๋อใส่ปักเลอร์บ่
เออปักเลยนะว่ามือบุญพุ่นนะ
อ๋อมือบุญเนาะ
มือคนได้พุ่นนะ
อ๋อโดยโดย
นะคนน้อยนะก็เฮาประกาศมันก็บ่ได้ยินกันคัก
อันน่ะเนี่ยปู่เห็นบ่
อันนี้ก็
อ่านอ่านออกอยู่บ่อันน่ะพอคันพอคันเงินเนาะสภาพมีไส้
อ่ะ อืม
ถวายตะนางหาก่อมูลค่าหนึ่งล้านสามสิบพันกีบ
อืม
อุทิศบุญให้น้องชายชื่อว่าคันทองสภาพมีไส้เพิ่นอยู่อเมริกาพู้นแหละ
อืม
โดยอันเนี้ยพอซื้อหยัง
ทองแดง
อ๋อโดยทองแดงนามสกุลหยังเนาะ
ทองแดงสุธัมโม
อ๋อโดย
คือพอพอก็เป็นผู้นะอยู่ตะแล้วพุ่นน่ะคันเว้าฮักก็แต่ว่าพอมาอยู่พี่เพราะว่ามันบ่มีเฮียคู่ในวัดมันสิหาในพอกลับคืนเออแล้วกลับคืนมาอยู่วังหันเพิ่นมาเอาอยู่พ่อไปหาเป็นหัวหน้าเขตอยู่ตะแล้ว
โดย โดย
อืมทางเจ้าแข้งพุ่นน่ะเพิ่นมาเอาไปแล้วว่ามีเฮียคู่อยู่นั่นนี่สองสามคนแล้วก็ได้ไปไปให้เพิ่นว่าสิไปสร้างวัดเก่าหั่นนะ
โดย
อ่าสร้างวัดเก่าสร้างเป็นวัดแดงท่องเที่ยวของแข็ง
โดยอันนาเนี่ยพออันนาบ่มีศิลวัตบ่อยู่นี่
มีแต่บ้านน้อยนี่ก็บ้านน้อยเนี่ยเขามันคนละเมืองกับเฮาแต่ว่าเขาก็มาอยู่แต่ว่าสารวัตรแท้มันก็คันเว้ามันหักขึ้นกับบ้านดอนแดงหากบ้านดอนแดงมันบ่ได้เกี่ยวกับเฮา
อ๋อแสดง
อืมเขาก็เขาอ้างเขาว่าเขามีเขามีวัดแล้ว
แล้วจังหันนี่ โดยแล้วจังหันนี่ไผมาไสเนี่ยพอบ้านได้มา
อืม เนี่ย พอมาอยู่นี่ก็สิมาอยู่หันยะทานงอนเพิ่นมาสร้างธาตุนี่สร้างธาตุในยะทำสีชื่อเพิ่น
โดย
แต่คนบัดคอแหละเนี่ยทำสีก็ดีแต่เนี่ยเนาะหากแต่บวชเพิ่นบวชแต่เพิ่นน้อยๆคนแต่อายุสิบกว่าปีเพิ่นจนเฒ่าจนแก่จนเสียชีวิต
โดย
เพิ่นบ่ได้สึก
โอ้
แล้วเพิ่นก็อยู่พุ่นเนี่ยเนี่ยเพิ่นเป็นกำพานเป็นธุดงค์อยู่ผู้จังแห่พุ่นบนเพิ่นอยู่เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะว่าบ้านเกิดเพิ่นอยู่พี่
โดย
แล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาเช่าอยู่ในโน่นในนี่นี่มายามใดก็ดี
อ๋อ
มาเช่าอยู่ในโน่นนี่มาปีปฏิการวุ่นวุ่นนะแล้วเพิ่นจะเป็นพยาธิ เป็นพญาเสบาแบบนี้ใส่คอเป็นบาท
โดย
เป็นบาทนั่นนะ พ่อก็เห็น ว่าอันนี้บ่มีผู้คนมาบ่มีผู้มาเบิ่งไม่แย่แล้วเอาเมื่อเอาเมื่ออยู่วัดบันเดา เมื่อเสียชีวิตอยู่นะฮะ
อ๋อ
แต่เพิ่นเสียชีวิตอย่างไรมาจูดอยู่นี่บนเพิ่นตั้งท่านี่แหละ
โดย
อืม มันจูดนั่นนี่ แล้วก็จะมาตั้งท่าแต่บนกงโพนเพิ่นหัน แล้วลูกเพิ่นก็อยู่ในหันนะ
อ๋อ
เนี่ยท่านงอน เนี่ยท่านงอนมาเฮ็ดธาตุใส่ธาตุได้ เพิ่นว่าเจ้ามาอยู่เด้อเพิ่นว่าขอยเฮ็ดธาตุแล้วเจ้ามาตั้งวัดใส่เด้อมาอยู่เด้อ เพราะว่าแต่ข้าวแต่บางออกมาตะมิดมันบ่มีบ้านได้นำไก่นี่มันบ่มีได้
โอ้เป็นวัดป่ามาแต่ใด
มีแต่ป่าแต่ดงมีแต่ป่าไม้ป่าตอก ไผก็ย่านแถวเสี้ยวไผก็บ่ผ่านไม้ออกในโน่นนั่น
อืม
ไผก็ย่านเนี่ยพี่ภาษามันสามบ้านพุ่นแล้วนี่
อืม
พี่ภาษา
โดย
ไผก็ว่าพี่ภาษาอะไรบ่
ไผก็ย้าน
บ่มีผู้หารมา
โดย อันยะพออยู่นี่ตั้งแต่ปีใดเกาะ
อืม แต่แล้วยังบ่พอแล้วมาอยู่มาอยู่แล้วก็
อันยะพอมาอยู่ปีปีตั้งแต่ปีใดเกาะ
ก็บ่เห็นมีหยังเลยล่ะ พอมาอยู่ก็ดีบ่เห็นเป็นหยัง
โดย โดยอันยะยะพอมาอยู่ปีหยังปีใด
ปีพันเก้าร้อยเท่าใดนะ
แต่สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดจนฮอดตอนนี้เนาะ
อืม
สิบสามปีสิบสี่ปีแล้ว สามอายุบัวคำเลย <laughs> โดย
สองพันเจ็ดเพิ่นสั่งผ่านนี่เขียนไว้อยู่
อัน
แล้วมาอยู่ก็บ่แม่นว่าแต่อันนี้ดอกขมดสี่หมู่บ้านเฮาแล้วบ้านโคบ้านรถแดงบ้านเล่าบ้านโคบ้านนาใต้
ให้เพิ่นว่า คันให้ได้ซะเด้อ ได้ได้คัน
อ่ะ
โดย
สมมติเท่านั้นนะเนาะอ่ะแล้วพอให้พรซะก่อน ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสักขรังเอวเมวิโตทินังเทตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปะระโสยะถามณิโสทิยโสยะถาม นายัญจะโคตักขินาทินาสังฆมิโสปฏิทิตาติคารตังหิตายาสัตตานัสโสอุปกัมปฏิโสยติธัมโมจาอายังนิทาทิโตเปตนาภุสจากตาอุณาราภาลัญจาภิกขุธัมมานุปทินังโตเม นิพุนังปัจจุตังอนาปกันติทุกขปตาจายทุกขปยาปตาจายพยาสุขปตาจายทุกขหุนตุสัพเพปิปามิโนเหตาวตาจาเมสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุ ติกายุโกโหตุก็มีความสุขกายสุขใจมีอายุมันยืนมันยืน
ได้ก่อนตะนางอ่ะ
สีโร่มตามหัวน้ำบักจับเป็นไหน
อ๋อ
อ๋อแต่เก่า
โดยโดย
เพราะว่าบ่อยากให้เว่เขาแมวแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นน้ำ
มีแต่แบะบ่
อืมมีแต่เว่
อ๋อ
เว่แต่โอ้ย
แบะหลอดเขา
เที่ยวมัน จังว่าอยากได้นะอ่าอันตะนางอันมาดมใส่
โดยอ๋อวันนี้หันขน่อยเอามาหาก็
อืม
โดย
กะสิยาเติบอยู่ที่เนาะหาโก
อันนาสิบเมตรบ่เกาะหนึ่ง
ตัวหนึ่งสิบเมตรบ่
หาเกาะก็ห้าสิบเมตรโดย เพิ่นว่าสั้น
ตามเนี่ยพอแทกเบิ่งตามน้ำบักจับมันสามโดยเม็ดบันจังหุ่ม
โดยมีแต่ว่าอันถ้าแบบมีปัจจัยมาเพิ่มเขาน้อยจึง
อืม
มาเอามาตามปัจจัยเด้ <laughs> โดย
<laughs> เออได้เลยก็จังมาให้อีกแมวเอ้ยให้ได้อยู่อีก
โดย โดยมีแต่ว่าให้ มีบ่จะหน่อยเอาลงสวยกับครูสำอางเนาะ เอาลงแต่นั้นเจอกัน
เอาน้ำเพิ่นเด้อเจ้าน้อยเด้อ คือคนลงจาก
จดหน่อยคนมาเนาะพี่น้อง ครูสำอางเป็นคนเอาลงให้แต่รถ นี่อีกก่อหนึ่งบ่ สู้ๆครูสำอาง <laughs> เกาะสุดท้าย หาเกาะพี่น้องครบเป็นเทียมห้อย อันนี้ก็คืออ่าทิวทัศน์ธรรมศาสตร์ ที่ว่าแนมจากวัดไปเนาะพี่น้องก็คือวัดจะตั้งอยู่ อ่ามันสิว่าเป็นภูก็บ่แม่นภูเนาะพี่น้องเป็นโนนเนาะแล้วก็มี ถาดเนี่ยทานเนาะอยู่หม้องนี้ อ่าตอนนี้ได้ถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตาข่ายหรือว่าตะนางหาเกาะมูลค่าหนึ่งล้านสามสิบพันกีบให้วัดบ้านโนนสูงเนาะก็ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อคันทองสภาพมีไส้เนาะที่ว่าอานาไว้ใจให้ทีมงาน Thip Channel เนาะเป็นสะพานบุญในการทำบุญเจ็ดวัดเนาะอุทิศบุญกุศลให้น้องชายชื่อว่าสังทองสภาพมีไส้เนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอ่าพอคันทองที่ว่าล่วงลับไปแล้วก็ขอให้ไปสู่สุคติเนาะก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดี บ๊ายบาย